ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็อันนี้ผมจะมาบอกว่า เรื่องการอัพ พลังของตัวละครนะครับ ก็เข้ามาปุ่มนี้ก่อนเลย ตัว ที่พลังสูงที่สุดของผมตอนนี้คือคาเรนนะครับ
指揮官、来てね。これからどうするつもり？
ถ้าประมาณ ช่วง นี้ก็จะแบบไป 85 กันแล้วมั้งครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนั้น เพราะว่าบางคนเขา ค่าพลังงานหรืออะไรอย่างนี้ปัจจัยต่างๆก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของอัพเลเวล อันนี้เป็นเรื่องของเลเวลง่ายสุดเลย ก็คือแค่ฟาร์ม เราจะฟาร์มยังไง แล้วก็แบบกดไปปุ๊บตรงนี้ เขาบอกว่าต้องการใช้อันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดตามเขาไปเลย ก็คือเราเลือกของปุ๊บ แล้วก็กดไปกี่ครั้ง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 ก็กด skip ได้เลย อันนี้จะ skip ไปเลยนะครับ เขาจะไม่เล่นให้ดู โอเคครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนแรก 2ก็เป็น DNA เนี่ย มันจะใช้ของอัพตรงนี้ก็คือจริงๆก็คือตามเมื่อกี้เหมือนกัน สามารถเข้าไปได้ อันนี้ถามว่าทำไมเขาเข้าหน้านี้ก่อน เพราะว่า ผมอ่ะ ยังไม่มีสีทองเปิดออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้เราผสมครับ แต่ถ้าเราไปสีม่วงเนี่ย เขาจะสามารถเข้าไปในด่านได้ ก็คือ หน้าเดียวกับ ตัวของอัพเมื่อกี้ของอัพเลเวล ส่วนตัวนี้ ก็เช่นเดียวกันครับ จะเป็นของอัพเลเวลนะ หน้าเดียวกัน อันนี้ไม่มีอะไรแปลก พอมันเล่นแปลกๆก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ก็จะ ถามว่าตัว collab นะครับ แค่ตัว collab หายากมาก มันไม่น่ามีออกมาแล้ว หรือว่าเขาอาจจะแบบ ทำออกมาในอนาคตเป็นแบบ เศษฟรี ในการใช้ แลกเป็นอันนี้ได้หรืออะไรอย่างงี้ก็ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ แต่ว่าช่วงตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ DNA ก็คือหน้าเมื่อกี้ แล้วก็จะมา3ส่วนหลังแล้วครับ 3ส่วนหลังเนี่ย มันจะ แปลกนิดนึง ก็คือมันจะมีโซนของตรงนี้ ซึ่งเป็นของที่ หาว่ายากไหม ถ้าเราปั้นตัวละครแค่ไม่กี่ตัวค่อนข้างที่จะโอเคครับ ไม่ได้หายากขนาดนั้น แต่ว่า ถ้า เราจะปั้นหลายตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะยากครับ ผมแนะนำว่าให้ ปั้น ตัว ตีเกาะที่แรงๆก่อนนะครับ สักตัวหนึ่ง น่าสนใจกว่า เพราะว่าถ้า เราไม่มีตัวที่ทำ damage แรงๆครับ ต่อให้ตัว damage ตัวมันนั้นมันจะแพ้หลายสี คือมันยังไงมันก็ต้องปั้นตัว damage 3ตัวอยู่แล้ว แต่ว่า ยังไง 3สีเนี่ยมันไม่มีทางที่คุณจะไปครอบคลุมในการปั้นทรัพยากรของสายฟรีอยู่แล้วครับ ก็คือปั้นไปเลยครับให้มันสดตัวหนึ่งในการตีตีตีเพราะว่า stat มันค่อนข้างห่างกันเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ DNA เนี่ยครับ เวลาอัพเขาก็จะบอก stat ในส่วนตรงนี้ เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็กระโดดเกือบ300เลยนะ ในสถานะ ก็คือแบบเพิ่มประมาณ 30% ป่ะ ต่ออัน อุ้ยเอาจริงๆก็เกินแล้วเนี่ย ประมาณ 30-40% นะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นส่วนที่ ทุกคนควรจะทำก็คือ ตัวลงด่านนะครับ อันนี้เขาจำกัดแค่3ชิ้นต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ด่านแต่ละด่าน ที่เราสามารถเลือกเล่นได้ตรงส่วนนี้มันก็แค่3ชิ้นต่อวัน เพราะฉะนั้นเราควรจะ เล่นเก็บทรัพยากรไปเรื่อย เพราะว่า เนี่ยผมเห็นไหมครับว่าเขาใช้ตั้ง60แล้วเราต้องรอปลดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ M7-6 ใช่ไหมครับ ด่าน Act 7 แต่จริงๆอ่ะ น่าจะ 45 ผมจะปลดล็อก Act 8 ซึ่งตัวของ Act 8 กับ Act 7 เนี่ย ต่อให้ ผมลงได้นะครับ ก็ลงได้แค่วันละ 6 ครั้ง ก็คือได้มา 6 ชิ้น แต่อันนั้นคือในกรณีที่คุณดวงดี มันมีสิทธิ์หลุดนะครับ มีสิทธิ์หลุดไม่ได้ทอง ครับ ต่ำๆอ่ะ คือคุณทำอันเนี้ย ก็คือตั้ง10วันแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันผสมได้มันผสมได้ครับ มันไม่ต้องไปซีเรียส แต่ว่า ทรัพยากรอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่ดี โอเคครับ เพราะว่าเขาก็ใช้สีม่วงขึ้นมา อีกนะครับ คือตัวสีม่วงขึ้นมา เป็นทองเนี่ย จะหายาก แต่ว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมอัพคูเลนเนี่ย ตัวเนี้ย ตอนใช้เป็นสีม่วงเฉยๆอ่ะ ผมมีพอ เพราะว่าของในเกมที่แจกออกมาค่อนข้างจะ พอที่จะทำนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาวุธ ตัวของอาวุธก็จะมี สามารถเปลี่ยนอาวุธได้ หลายชิ้นอยู่ แต่ว่าเรา ใส่อาวุธข้ามกันไม่ได้นะครับ สังเกตสัญลักษณ์ภาพนะครับ ที่อยู่ทางขวามือ กับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของแลนสล็อตนะครับ
こんにちは。
อันนี้คือแลนสล็อตนะครับ
作戦の準備に入ろう。
ตัวนี้เป็นตัว แท้งด้วย แล้วก็เป็นตัว damage ด้วย เป็นแบบเหมือน fighter ครับ ประมาณนี้ ตัวของแลนสล็อตเนี่ยมี skill ในการหลบ ศัตรูได้ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขา nerf ไปหรือยังนะ แต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างโกง แล้วถ้าเล่นในเกมผมว่าผมค่อนข้างชอบแลนสล็อตมากกว่า กูเลนอีกนะ เพราะว่า damage ที่ยิงออกมามันค่อนข้างจัด จ้านมากเลย อ่ะ อันนี้เป็นอาวุธของแลนสล็อต ถ้าสังเกตนะครับ มันจะใช้อาวุธคนละแบบกันละ พอมาตรงส่วนของข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คืออาวุธประจำตัวของเขาไปเลยนะ ส่วน ตัวเนี้ยเขาอัพได้ 46 ก็คือผมต้องเลเวล 46 ก่อน แต่ว่าถ้าถามหาของอัพอะ ของอัพก็จะอยู่ในด่านของ ที่อัพเลเวลเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น stat บอก stat เพิ่มเติมในโดยต้องใช้แก่นย่อยที่มาจากของเติมเท่านั้น ก็คือตัว limited ไม่ใช่ของเติม ต้องไปบอกว่าเป็นเพชร ลูกบาศก์นะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ต้องใช้ของ limited เท่านั้นด้วย คืออาวุธเนี่ยมันยังดีนะครับ ที่เราสามารถอัพเพิ่มได้ แต่ว่าตัวละครเราอัพเพิ่มไม่ได้นะ เพราะตู้มันไปแล้วอะ อันนี้จะค่อนข้างง่ายหน่อยก็คือเราสามารถเลือกอาวุธมากด ย่อยไปเลย แต่ว่าถ้า ให้เลือกระหว่างกดไปเลยกับยังไม่กดผมเลือกยังไม่กดนะ เพราะว่า ตอนเนี้ย เกมมันค่อนข้างเปิดใหม่ เรายังไม่รู้ว่า เกมมันจะไปได้ถึงไหนหรืออะไรยังไงครับ การเก็บอาวุธเอาไว้ก่อนก็จะดีมากกว่า เพราะว่า อย่างที่เห็นครับว่ามันมีทีม อันเนี้ยทีมของผม3ตัวเนี้ย กูเลน แลนสล็อต แล้วก็คินชิโร่ครับ ไม่ใช่ทีม The Best สุดนะครับ แต่ว่า มัน ดันเป็นว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเกมนี้ แต่ว่าถ้าแบบในอนาคตมันเปลี่ยนอาจจะต้องเป็นแบบว่า แต่ละสีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยในการลงด่านน่าจะคุ้มกว่า เพราะว่า มันก็ตาม concept เกมแต่ละเกมแพ้สีไหนก็ ควรจะเอาสีนั้นให้ครบๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ควรจะเป็นแบบอย่างนี้ แต่ข้อดีคือ คุณสมบัติหน้าที่มันต่างกันของ3ตัวนี้มันยังพอเล่นกันได้อยู่ที่มันน่าสนใจ แล้วก็ถามว่าตอนนี้น่าจะมีอะไรที่ทีมไหนเก่งกว่านี้ไหมก็ น่าจะไม่นะครับ ไม่น่ามี นะหมายถึงแบบ ดาวเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะผ่านสีแบบสีตรงๆอะไรเงี้ย มันอาจจะ อย่างนั้นดีกว่าแต่ถามว่าเอ้ยคุณเอาสีเขียวล้วนอย่างเงี้ยคุณไปแดงไปฟ้าอะไรมันไม่ได้เลยครับแต่ว่าอันเนี้ยมันยังแดงกับฟ้ามันรอดแน่ๆซีโร่เนี่ยหรือลูลูสเนี่ยครับ
戦略を決めよう。
มันค่อนข้างที่จะ เป็นตัวแท้งเลย เอฟเฟกต์มันนะครับก็คือกลางโล่พอ ulti ก็เหมือนแบบเหมือนเอามาใช้สวิตช์เฉยๆครับมันค่อนข้างจะเบานะเพราะฉะนั้นมันตัดเรื่องความเป็น damage ได้เลยเราใช้กูเลน เป็น damage หลักดีกว่าซึ่งกูเลนมาตอนแรกทุกคนก็ฮอตฮิตกันอยู่แล้วสำหรับ ตัวแรกที่เปิดออกมาในเกมของภาษาญี่ปุ่นนี่นะครับ ก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น ตัวนี้คือชิป มันเป็นแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามัน จะเรียกอะไรดีก็คือมันเป็นเหมือน เกาะเหมือนอะไรเงี้ยครับ จริงๆส่วนตรงนี้มัน ถ้าเวลสูงๆไปเราควรจะเปลี่ยนไปได้แล้วนะเพราะว่า ของที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เซตเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงแล้วก็กากนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าเขาแนะนำกันว่าประมาณยังไงแล้วกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นเซตนี้ ของกูเลนจะเป็นเซตนี้ครับ ที่น่าสนใจ ซึ่งเซตนี้หาจากไหนเซตเนี้ยเราสามารถหาจากด่านได้เลย ก็คือตรงนี้ ถ้าเราเคลียร์ไปได้ เรื่อยๆมันก็จะปลดบอสใหม่มาก็คือจะมีของที่ดีขึ้นก็คือส่วนตรงเมื่อกี้แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ แลกออกมาครับ ตรงนี้เป็น interface ของคลังอาวุธนะครับ ก็ตรงนี้ตัวหลอดสีฟ้าเนี่ยเราจะใช้เป็น stamina ข้างบนเป็นพลังงาน ซึ่งเราก็แลกของได้นะตรงนี้เราก็จะแบบ เขาก็จะแจกพวกปืนอะไรมาให้เบื้องต้นของอัพอะไรอย่างนี้ที่ผมบอกว่าผมมีตอนแรกเยอะก็คือตรงนี้นะครับที่ใช้อัพกูเลน คือคุณปั้น ขึ้นม่วงได้แน่ๆครับคือ สบายๆตัวหนึ่งแค่ตัวเดียว ที่สังเกตนะ ID ผมก็ไม่ได้แบบไปไกลมากนะก็เล่นตามชิวๆไม่ได้แบบ top เซิร์ฟอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะ ใหม่แล้วก็คนเล่นค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับ คือเกมระบบเกมค่อนข้างดีนะครับกราฟิกดีแล้วก็ ถามการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้น่าเกลียดถ้า ไม่ใช่คนที่แบบเฮ้ยเกิดมาแล้วรำคาญแบบเกมกระสุนเต็มจอแบบนี้ ก็ไม่มีปัญหานะผมว่า เพราะว่าแบบ ดู ตัวละครแต่ละตัวก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ
元気そうだね、長官。
ค่อนข้าง แล้วก็
おはよう、指揮官。
ผมจะบอกว่า trick อีกอย่างหนึ่งในการ ปั้นตัวละคร อย่าไปคิดว่าตัว SSR ดีหมดนะครับ ก็คือตัว SR เนี่ย ใช้ได้เหมือนกัน จะมีน้องคนนี้
元気がいいじゃないか。
ที่เห็นในกลุ่มแล้วก็ฝรั่งเขาปั้นกัน
任務に行かないのか？
ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆ เป็นตัวที่ burst damage แรงแบบสุดๆเลย แต่ว่า ผมไม่ปั้นเพราะผมไม่ได้อวย ถามว่าทำไมเราควรปั้น อันดับแรกนะ สมมุติว่าตอนนี้มันเป็น
指揮官、来てね。これからどうするつもり？
คน หลุดจากตู้กูเลนมายังไม่ถึงเดือนเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทุกคนมันก็จะมีกูเลนอยู่แล้ว พอคุณมีกูเลนอยู่แล้ว คุณ3ตัวแรกครับ มันจะเปิดฟรี3ตัวแรกใช่ไหมครับ มันต่อให้คุณไม่มีกูเลนแล้วตอนเนี้ย คุณก็จะมีตัวนี้อยู่ดี ในการรี ID 3ตัว เขาจะแถมตัวนี้มาให้เลือก1คือหมายถึงว่าเขาไม่ได้ให้เลือกคุณเลือกนะ แต่ว่าแบบคุณสามารถเลือกรี ID ได้ เป็นตัวนี้1ตัว แล้วก็ตัวนี้
おかえり。
ที่จะออกมาให้คุณอ่ะ
元気そうだね、
มันจะมีแค่3 ตัวเท่านั้น
ボス。
แล้วก็จะมีแค่ ตัวที่3อยู่ไหนเอ่ย อ้าว เกาะฟ้าผมไปไหนวะ ตัวฟ้าฟ้า ตัวฟ้าฟ้า ถัดกันเลย มองไม่เห็นเลยไง เป็นบันนี่นะ ตัวนี้ Bunny Girl ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็เป็น3ตัว 3ตัวนี้ทำหน้าที่ ไม่เหมือนกัน อ๋อ เหมือนกันหมดเลยเหรอ โอเค ก็คือเป็น damage ทั้ง3ตัว ตัวนี้จะเป็น damage สาย
おかえり。
buff ด้วยก็คือจะเอามาเล่น
元気そうだね、ボス。
buff damage แล้วก็ซอยไวมาก ตัวนี้เป็นตัวตีที่ตีไวมากๆๆๆๆครับ ก็ถ้าเปิดแดงได้ ตัวนี้ แล้วคุณก็ เล่นกับ ตัว นี้
元気がいいじゃないか。
ส่วนอีกตัวหนึ่ง ถามว่าเอาเป็นใคร ถ้ามาตอนนี้ ตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า
相変わらずのんびりしているのね、ゴルスちゃん。
ไม่ต้องซีเรียส อยู่แล้ว มัน ยังไงทุกตำแหน่งควรจะมีหน้าที่ในสีนั้นนะ ก็ควรจะมี3ตำแหน่งไปเลย ให้ครบๆไป อย่าไปแบบ เอา ตัวตี2ตัวอะไรอย่างงี้ มัน คือตอนนี้ อาจจะไม่มีปัญหา แต่อนาคตอาจจะมีปัญหา <laughs> โอเค แล้วก็จะมีอีกตัวที่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เก่ง เอ๊ะ แล้วตัวนี้เฉยๆ ตัวนี้เก่งครับ ตัวอีกตัว ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีน้องนินจา ถ้าเป็น best team ของฝั่งเขียวก็คือจะเป็นนินจา แล้วก็ ตัวนี้
おかえり。
元気そうだね。
อีกตัวหนึ่งก็ ค่อยว่ากันไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ฟรี ตัวนี้เหมือนกันนะ ทีมสีเขียวค่อนข้างจะมีตัวฟรีที่เยอะ คือสามารถเก็บทรัพยากรในเกมได้โดยที่ไม่ต้องเปิดนะครับ แต่ว่า ถ้ายังไงผมก็มีซีโร่อยู่แล้ว ผมก็คงแบบมีนินจาตัวหนึ่งก็คือคำว่าคุ้ม โอเค ส่วน ทีมฟ้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ตอบยากนะ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเขาถามเป็น meta เนี่ยจะอยู่แค่ A นะครับ ในขณะที่2ตัวเนี้ย ตัวนี้กับ ตัวเนี้ย3 ตัวละคร
おかえり。
元気そうだね、
แรกเนี่ยเป็น 2ตัวนี้จะเป็น
ボス。
S ซึ่งถามว่าถ้าคุณเปิดได้ตัวไหนดีสุด ผมก็ตอบได้เลยว่า ตอบตัวนี้ดีสุดนะครับ หา2ตัวนี้ดีสุด ถ้าคุณเล่นแดงได้แดงมาก็ไม่ต้องเป็นซีเรียสนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยยังไงคุณก็ต้องรอลุ้น SSR ตัวอีกตัวอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก เอาตัวเนี้ย กับ คนนี้
元気がいいじゃないか。
ยังไงก็รอดครับ damage มันแรง
任務に行かないのか？
ส่วนตัวอื่นๆผม มองว่ายังไม่น่าสนใจนะ เคยเล่นตัวนี้อยู่
何をのんきにやっている。
คนนี้ก็ใช้ได้
早く狩りを始めようぜ。
เท่ด้วย แล้วแต่คนนะ แบบ อยากเล่นผู้ชาย อยากเล่นผู้หญิง ผู้ชายเท่ๆก็มีแต่น้อย ค่อนข้างน้อยมาก เมื่อเทียบกับแบบผู้หญิงในเกม ตัวน่ารักน่ารักเยอะ ถามว่าใช้ได้เยอะไหมก็ต้องไปลองเองนะ เพราะว่ายังไม่มีคนแบบลอง ใครๆก็อยากจะลอง SSR ครับ อยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกติ แล้วคอนเทนต์ในเกมนี้ค่อนข้างน้อย ในการ เกมนี้ก็จะสามารถซื้อพลังงานได้นะครับ วันละ50 ถัดไปก็จะเป็น100หรืออะไรอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับการอัพตัวละครนะครับ ก็จะเป็นช่วงประมาณนี้ โอเคครับ คลิปวันนี้ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ